สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Galaxy Z Flip 7 และ Galaxy S25 Plus นะครับ ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ที่ก่อนหน้านี้ตัวคู่ชนเขาอ่ะคือ Galaxy S25 ขอโทษดี Galaxy S23 กับ Z Flip 5 S24 กับ Z Flip 6 นะครับ แต่ปีนี้ Z Flip 7 มันโตขึ้น มันใหญ่ขึ้น เพราะนั้นการที่เราจะเอาไปชกกับ S25 ก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผล เพราะว่ารอบนี้จอเขากว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นตรงนี้ กว้างขึ้นมากนะ แล้วก็เรื่องของความสูงหน้าจอก็สูงขึ้นด้วย ผมขออนุญาตเช็ดหน้าจอ พอดีเมื่อกี้ลืมเช็ดนะครับ ผมติด hydrogel ไว้ที่จอใน แล้วก็ผมแกะแล้วมันขาด ก็เลยขออภัย อาจจะไม่สวยนะครับในวิดีโอนี้ เพราะว่าผมก็ซื้อมาใช้งานเองเนาะ ก็เรียวๆกันแบบนี้เลยนะครับ ฟิล์มเดิมเนี่ยของเขาจะเป็นฟิล์มใสตรงนี้จะพอเห็นนะครับ ที่อยู่แผ่นล่างเนาะ แล้วก็ผมก็ติด hydrogel Privacy ซึ่งเอาจริงๆผมเจออยู่แค่ยี่ห้อเดียว ที่เขาติดแล้วมันยังใช้งานได้ ถ้าเกิดยี่ห้ออื่นติดแล้วมันจะเป็นท้องร่อนหมดเลยนะครับ หลังจากติดตั้งไปเนาะ โอเค Z Flip 7 ในรอบนี้ก็จอกว้างขึ้น จอสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ขนาดการวัดของหน้าจอทะแยงเนี่ยตรงนี้นะครับซ้ายล่างถึงขวาบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.9 นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่เอาการ แล้วก็ 6.9 เนี่ยใหญ่กว่า S25 Plus ซะอีก S25 Plus ที่ผมก็ติดเป็นกระจก Privacy นะครับ เนี่ยการมองเหมือนกันเนาะทั้งสองรุ่นเลยนะครับ การมองทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าด้วยความที่ Z Flip มันไม่มีตัวกระจกจอในเนาะ มันติดไม่ได้ เพราะว่าจอแบบ flexible เราก็เลยต้องติดว่า hydrogel โอเค เดี๋ยวผมพาถอดเคสกันก่อน เพราะว่าเคส Z Flip 7 ผมก็สั่งเคสของเกาหลีมาเป็นตัว Ringke Soul นะครับ ก็เพิ่มความสวยงามของสีดำให้พอสมควรเลย ส่วน S25 Plus ผมก็สั่ง Ringke แต่ว่า Ringke ผม อันเนี้ย S25 ผมสั่งในไทยมาเพราะว่า รอจากเกาหลีมันไม่ไหว มันรอเป็นสัปดาห์เลย ก็กลัวมือถือมันจะเป็นรอยก่อนนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคสั่งในไทยมาก็กลายเป็นสีใสนะครับ โอเค ขออนุญาตเก็บทีละตัวก่อน อันนี้คือ Ringke Soul นะครับของ Z Flip 7 โทษที Z Flip 7 ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีการเรียกว่า fitting ของตัวเคสได้ดีมากขณะที่ใส่ แล้วก็จะมีการบากมุมตรงนี้ด้วยสังเกตเนาะ ตรงชิ้นเนี้ยเพื่อให้เวลาถือเนี่ยมันก็จะแบบเรียกว่าเข้ามือได้ดีมากๆเวลาถือ อันนี้ผมก็ปรบมือให้ในการดีไซน์เนาะ เรื่องเคสก็ลองไปดูแล้วกันว่า Ringke ตอบโจทย์คุณไหม เพราะว่า Ringke ในรอบนี้ของตัว Z Flip 7 เนี่ย มันจะมีลายก็คือโซแล้วก็ dry flower ดอกไม้แห้ง แล้วก็จะเป็นสีตัวสีใส แล้วก็ MagSafe เบอร์จะมีแค่นั้นนะครับ อ่ะ พาชม body ของ Z Flip 7 กันก่อน Z Flip 7 เนี่ยก็เป็น body ที่แบบเป็นพับเนาะ แต่ว่ารอบนี้มันบางเฉียบ สังเกตเห็นความบางนะ ผมติดฟิล์มรอบตัว เดี๋ยวผมอธิบายว่า <laughs> ทำไมต้องติดขนาดนี้นะครับ พาชมความบางก่อน ความบางเนี่ยจะเห็นว่ามันบางเฉียบมากๆ ถ้าเราเทียบกับ Galaxy S25 Plus นะครับ ผมก็ถอดเคส Ringke ออกเหมือนกัน สักครู่นะครับ คือเคสของเลงเก้ในตัวมือถือแท่งมันจะแน่นมาก มากจริงจัง โอเคครับถอดออกมา อันนี้เทียบกันนะครับ ก็เอาด้านนี้แล้วกัน เพราะว่าไม่มีกล่อง นะ จะเห็นว่าความหนาของ S25 เนี่ย มันจะหนากว่า Z Flip 7 อยู่ เล็กน้อยนะครับ อ่ะ พอเห็นนะ หนากว่าเล็กน้อย ต่อชิ้นเดียวนะ ตอนกลางนะ แต่ถ้าเกิดรวมกัน Z Flip 7 ก็พับๆเราก็จะหนากว่า อันนี้ไม่แปลกอะไรนะครับ ส่วนด้านก้นนะครับของ S25 Plus ผมไม่ติดตัวกันรอยช่องลำโพงกับช่องชาร์จก็จะเป็นเปลือยๆ แต่ว่าของ Flip 7 เนี่ยผมติดทั้ง 2 ช่องไว้แล้วนะครับ เพื่อกันฝุ่นมันเข้าตัว speaker ตัวลำโพง ไมโครโฟนนะครับของ S25 Plus จะมีด้านล่าง 1 ตัวเนาะ ด้านบนอีก 2 ของ Z Flip 7 เนี่ยมันมีทั้งหมด 4 ผมเข้าใจว่ามันไม่ถึง 4 หรอก เพราะว่าด้านข้าง Z Flip 7 เนี่ยมันจะมีไมโครโฟนตรงนี้อีกตัวด้วย ซึ่งเข้าใจว่ามี 3 เหมือนกันนะครับ เข้าใจว่า3อาจจะเป็นรูระบายความดันอะไรสักอย่างใดๆนะครับ เพราะรูลักษณะนี้มันมีอยู่หลายหน้าที่พอสมควรนะ ก็เข้าใจว่าจะมี ด้านบนน่ะไม่ 1 ก็ 2 ด้านขวานะครับ ด้านขวาตรงมุม power 1 ตัว แล้วก็ด้านก้นตรงใกล้ๆช่องชาร์จเนี่ยสักตัวหนึ่ง อีกตัวอาจจะเป็นรูของ กันความดันเนาะ ส่วน S25 Plus เนี่ยก็จะมีด้านล่าง 1 ตัว ด้านบน 2 ตัว ด้านข้าง power ไม่มีนะครับ โอเค ของ Z Flip 7 ในปีนี้เนี่ยก็มีความบางมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานก็ บอกเลยว่าต้องใส่เคส ถ้าไม่ใส่เคสคุณจะเกิดอาการหลุดมือได้ง่าย ซึ่งถ้าหลุดมือก็จะเกิดการตก ปีนี้ไม่มี Care Plus แถมมาให้ต้องซื้อเองนะครับ ผมก็เลยติดฟิล์มกันรอยรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นชิ้นนี้ก็คือกระจกแบบเต็ม ไม่มีการเว้านะครับ ถ้าของศูนย์ ไทยเราอะจะเป็นฟิล์มพลาสติกนะครับ ซึ่งมันจะเต็มแหละ แต่ว่ามันจะเป็นฟิล์มพลาสติกธรรมดาที่กันแสงสะท้อน แต่ถ้าเกิดติดของแบรนด์ในไทยมันก็จะเป็นการเว้าตรงนี้ ผมก็ตัดสินใจสั่งของจีนมานะครับ ก็หรือว่าของเกาหลีก็มีเหมือนกันนะครับ ที่มันจะเต็มแบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านหลังผมใช้ฟิล์มเศษฟิล์มที่เหลือจากชิ้นตรงนี้นะครับ มาแปะ เพราะว่าผมใส่เคสอยู่แล้ว ผมก็ไม่เห็นอะไรตรงนี้ ก็ไม่ได้หมาย ถ้าเกิดให้สวยๆก็คือติดฟิล์มเฉพาะชิ้นหลังไป มันจะมีฟิล์มขายในแอปช้อปปิ้งนะครับ ไม่แพงลองมาสั่งติดดู แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เป็นจุดที่ผมเห็นหลายๆคนอ่ะ เขาเป็นรอยเงากัน ขึ้นเงาลักษณะประมาณนี้ คือเวลาเราจับมือถือพับเนาะ มันคือจุดที่แบบเราจะจับตรงนี้บ่อยมาก ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ เราจะกางใช่ปะเราจับประมาณนี้ก่อน ก่อนที่จะมากาง เพราะนั้นนิ้วจะโดนตรงนี้มากๆ แล้วมันจะเป็นจุดที่เกิดแรงบีบค่อนข้างจะเยอะนะครับ เวลาตรงกลางเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นจุดที่แบบเราจับบ่อยมากเนาะ ก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นจุดที่แบบเกิดการบดถูบดขยี้ระหว่างเคสยางกับตัว body ก็อาจจะเกิดเป็นคราบเรียกว่าขึ้นเงาได้ เพราะว่าสีในรอบนี้นะครับ สีมันจะเป็นลักษณะสีเรียบนะครับ เป็นสีที่ เรียกว่า anodize ไหมผมคิดว่า anodize ไม่ใช่ powder coating เหมือน C16 นะครับ แต่ว่า มันจะ ไม่ได้เป็นสีแบบผิวทรายๆอ่ะ มันจะไม่ได้การลื่นขนาด มันจะลื่นปื้ดไปเลย อันนี้ลองไปจับตัวจริงดูเนาะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าสีมัน ผมไม่ชอบสีประมาณนี้ ผมชอบสีแบบ แนวแบบของ Z Flip 6 มากกว่านะครับ จะรู้สึกว่ามันมีความสักๆกว่าเล็กน้อยนะ โอเค ด้านสั่นผมก็ติดไว้ จริงๆ ด้านสั่นไม่แนะนำให้ติดเพราะว่า มันเป็นจุดที่อาจจะทำให้กางไม่สุดได้ แต่ว่าผมก็ติดเพราะว่าฟิล์มเหลือ <laughs> ติดไปก่อนเดี๋ยวก็แกะออกนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับการติดกันรอยของ Z Flip 7 สำหรับ S25 Plus ผมไม่ติดอะไรใดๆเลยนะครับ ผมก็ได้มีการ ใช้งานแบบใส่เคส แล้วก็ติดกระจกด้านหน้าแค่นี้ จริงๆ อยากจะสั่ง decoration มาแหละ ก็เอามีกันกล้องด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าสั่งไปสั่งมามันก็จะแพงขึ้นเนาะ เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า S25 Plus มันเป็นมือถือแท่ง แล้วก็มี Samsung Care Plus เหมือนกัน เพราะนั้นเราก็ไม่ได้กลัวมากขนาดนั้น โอเค เริ่มที่เรื่องของสเปคก่อนแล้วกันนะครับ ของ Galaxy Z Flip 7 เนี่ยมันในปีนี้เนาะ เดี๋ยวพาชาดูสเปคนะครับสักครู่นะครับ ผมทำไว้แล้ว โอเค สเปคของ Galaxy Z Flip 7 กับ Galaxy S25 Plus นะครับ ก็มันใกล้เคียงกันนะครับ ในเรื่องของไซส์จอ แต่ว่าภายในอะไรใดๆมันต่างกันมากนะครับ อย่างแรกก่อนเลย Z Flip 7 เนี่ยเขาใช้ตัวหน้าจอขนาด 6.9 นิ้วนะครับ แล้วก็ S25 Plus 6.7 นิ้ว ในการวัดทะแยงคือวัดตรงนี้ครับ ตัวขอบซ้ายล่างไปขวาบนนะครับ จะเห็นว่าจอ Z Flip 7 ปีนี้มันใหญ่เอาการ ใหญ่กว่า S25 Plus ซะแล้ว ความสว่างพีคอยู่ที่ 2,600 นิตเท่ากันเป๊ะนะครับ การกันน้ำกันฝุ่น Z Flip 7 จะด้อยกว่าในเรื่องของการกันฝุ่นอยู่ที่ IP48 4 นี่คือค่ากันฝุ่นนะครับคน6 ตรงนี้คือค่ากันฝุ่นของ S25 Plus ที่มันกันฝุ่นได้ดีกว่า ก็แน่นอนครับ เพราะข้อต่ออะไรใดๆตรงนี้นะครับ ข้อต่อตรงระหว่างตรง ขอบบอดี้นะครับ กับตัวบานพับเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็เนียบขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ สังเกตนะว่าตัวขอบตรงนี้นะครับ สังเกตผมรูดนิ้วให้ดูนะ มันจะไม่สะดุดนะครับ เหมือนกับ Z Flip 5 หรือว่า Z Flip 6 ก็มีบ้างเล็กน้อย แต่อันนี้คือเรียบไปเลยนะครับ แล้วก็ ชิ้นตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยมันจะมีการใช้ยาง แล้วก็มันจะขึ้นเป็นสะพานเหมือนกับตัวขอบของโลหะที่มันเป็นตัวบานพับไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยนะ นี่คือฟิล์มมันร่อนๆเฉยๆจากการใช้เคสนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น Z Flip 7 เนี่ย อันนี้ผมติดฟิล์มไปแล้วเนาะ แล้วก็ติดถึง 2 ชั้น จะเห็นว่าชั้นบนเนี่ยของ Privacy Hydrogel มันค่อนข้างจะกินคราบพอสมควร อมคราบพอสมควร จะเห็นชัดเลย แต่ว่าพอเห็นแบบนี้จะคนเห็นว่า เฮ้ย มันมีร่องจอไหม มันมี แต่ว่ามันน้อย ให้ดูข้างๆนะ มันน้อยมาก เนี่ย มันน้อยแบบ เนี่ย น้อยมากนะครับ มันไม่ได้เยอะเลยกับเมื่อเทียบกับ Z Flip 5 นะครับ จะมากกว่านี้ด้วยนะ นี่ผมก็ใช้งานประมาณสักเดือน 2 เดือนละนะครับ โอเค พาดูสเปคกันต่อนะ จอมันเริ่มหลีนิดนึง พอเห็นนะครับ โอเค ต่อมาในเรื่องของตัว cover display จอนอกความสว่างอยู่ที่ 2,600 นิตเช่นกันคือจอนอกตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู เรื่องของ CPU นะครับ อันนี้ต่างกันชัดเจน จะบอกว่า CPU นี้รอบนี้ทำให้ Z Flip 7 น่าประทับใจมาก Z Flip 7 ใช้ Exynos 2500 ซึ่งถามว่า Exynos อีกแล้วเหรอ Exynos ตัวเดียวกับตัว S24 ไหม คนละตัว อันนั้น 2400 อันนี้ 2500 แล้วก็คนละตัวกับ S25 FE ด้วยนะครับ S25 FE ใช้ตัว 2400 มาแก้ไข something ใดๆผมจำไม่ได้ละนะครับ แล้วก็ตัวของ S25 Plus S25 S25 Ultra นะครับ จะใช้ CPU ตัวเดียวกันคือตัว Snapdragon 8 Elite ก็คือ 8 Gen 4 นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Snapdragon มันแรงกว่าอยู่แล้ว ไอตัว Exynos เนี่ย มันไม่ได้แรงเท่า แต่ผมจะบอกว่ามันดีมากนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของกล้องนะครับ Z Flip 7 ก็จะแพ้เรื่องกล้องเพราะว่าเขาจะไม่มีกล้องซูม คือกล้อง tele ตรงนี้ไม่มี แต่ตัวเลขของกล้องเนี่ยระหว่าง 50 ล้านกับ 12 ล้านมันใกล้เคียงกันมากในเรื่อง Ultra Wide แล้วก็กล้องปกติ แต่ผลที่ถ่ายออกมา Z Flip 7 แอบ drop กว่านิดนึง เดี๋ยวก็โชว์ให้ดูเหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมาในเรื่องของตัวกล้องหน้านะครับ 12 ล้าน 10 ล้าน ซึ่งผมมองว่าผมไม่ได้มายตรงนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยใช้กล้องหน้าเท่าไหร่ ยกเว้นว่าแบบจะต้องใช้ในการประชุมอะไรใดๆนะครับ ผมก็ใช้คอมพิวเตอร์มากกว่า อันนี้ผมไม่ได้หมาย แต่ว่าบางคนชอบกล้องหน้า ก็จะบอกว่า S25 Plus มันก็ตัวเลขพิกเซลมันมากกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัว F มันก็พอๆกัน ผมกลับรู้สึกว่าผมชอบโทนของตัว S25 Plus มากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของตัวชาร์จก็ USB-C 3.2 เหมือนกัน OTG ได้เหมือนกันนะครับ Fingerprint ก็ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ Samsung DeX มีใน Z Flip 7 เรียบร้อยแล้วนะครับ Z Flip 5 กับ 6 โดนตัดทิ้งไปเนาะ แล้วก็ AI มีเหมือนกันนะครับ ส่วนที่ต่างอีกกันคือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ CPU จำไว้ดีๆนะ เดี๋ยวจะเป็นประเด็นสำคัญ ก็คือแบตเตอรี่ของ Z Flip 7 อยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์อ้าว แล้วก็ชาร์จ 25 วัตต์ แต่ S25 Plus 45 วัตต์ 4,900 อย่างที่ทุกคนรู้กันว่า 45 วัตต์ของ Samsung เมื่อเทียบ Summary Time ระหว่าง 25 กับ 45 วัตต์ 45 วัตต์ของ Samsung เป็นแค่จุดกระตุ้น ในช่วงประมาณ 15%แรกถึง 30% 50%แรก แค่นั้น หลังจากนั้น slow ลง ถ้าเรานับเวลาในการชาร์จอะแดปเตอร์ 45 กับอะแดปเตอร์ 25 Summary Time มันรวมๆกันมันต่างกันไม่ถึง 2 นาที ไม่ถึง 10 นาทีในบางรุ่นนะครับ ก็ที่ผมเคยเจอมาคือไม่เกิน 5 นาทีจาก0ถึง100นะ เพราะฉะนั้นผมมองว่า 45 วัตต์เป็นแค่จุดที่ทำให้อารมณ์ประมาณว่าเนี่ยแบตเตอรี่มันอย่าง 25 plus เนาะมันน้อยมากแล้ว 14%เนี่ย ผมเสียบปุ๊บ มันจะใช้เวลาประมาณสัก 20 ประมาณสัก 25 นาที มันแตะ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเป็น 25 วัตต์อ่ะมันก็อยู่แค่ประมาณ 40%แต่สุดท้ายแล้ว at the end point มันระยะเวลาพอๆกันไม่ต่างกันมากนะครับ ก็มองว่าหัวชาร์จ 45 วัตต์จำเป็นไหมก็ดี ถ้าแก้ปัญหาในเรื่องของความพอใจของเราได้ แต่ว่า 25 วัตต์ก็ไม่ได้แย่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาดูจอนอกก่อน จอนอก Z Flip 7 รอบนี้จะเป็นตัวไฮไลท์ที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถจะทำอะไรใด ๆ อย่างที่คุณต้องการได้ เต็มที่ Calculator มันทำได้เหมือนเดิม เครื่องคิดเลขทำได้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ต่างก็คือในเรื่องของการที่จะใช้แอปพลิเคชันยกตัวอย่าง YouTube นะครับ YouTube คุณใช้งานได้เต็มตาแล้วนะครับ สังเกตนะ เห็นไหม มันสามารถจะเปลี่ยนโหมดต่างๆ นานาได้นะครับ หรือว่าสมมุติว่าคุณจะเล่น ผมขอยกตัวอย่างมาหนึ่งคลิปแล้วกัน นี่นะครับ
ภาษาไทย ภาษาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ละค่ะ
เสียงดังนะ
แต่เคยลองมองในมุมคนอื่นไหมคะ ว่าเขาเห็นภาษา
เห็นไหมว่าเสียงลำโพงดังขึ้นมากนะครับ แล้วก็เวลาเราเล่นเต็มจอเนี่ย มันสามารถจะเปลี่ยนแบบนี้ได้นะครับ เป็นแบบแนวนี้ หรือว่าแนวนอน แบบที่ลงมาถึงใกล้ๆเกือบจะถึงกล้อง หรือว่าจะเอาแค่จุดนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถจะกลับไปได้เหมือนเดิม แล้วก็สามารถที่จะเล่นการ์ดตรงนี้ได้นะครับ เขาเรียกว่าตัว ผมเรียกว่าอะไร ผมขอเรียกว่าแคปซูลแล้วกันเนาะ ที่มันจะเปลี่ยนเด้งไปเด้งมาในการ control ได้ ซึ่งอันนี้คือจุดที่เด่นมากๆของตัว Z Flip 7 นะครับ ก็ทำให้จอนอกมันดู powerful มากขึ้น ถึงแม้ว่าฟีเจอร์ต่างๆในการใช้แอปพลิเคชันผ่านตัว Good Lock ได้เท่าเดิมนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆไม่ได้ใหญ่โตขึ้นเลยนะครับ YouTube Music ก็หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่า จอใหญ่ขึ้นทำให้ความน่าใช้มามากขึ้นเนาะ โอเค ต่อมานะครับ ผมขออนุญาต เข้าไปสู่โหมดเรื่องกล้องสักครู่นะครับ โอเคครับ เข้าสู่ภาพกล้องนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าภาพนี้ผ่านการบีบอัดแล้วนะ ผมไม่ได้มีการ store ภาพไว้ทำให้มันอาจจะมีการ ลดความละเอียดลงเล็กน้อยนะครับ ภาพแรกที่คุณเห็นคือภาพของ Galaxy Z Flip 7 นะครับ ผ่านตัวกล้องมือถือของ Z Flip 7 ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นกล้องตัวเลนส์หลักนะครับ เลนส์หลักสังเกตว่าตัวรายละเอียดเนี่ยมันก็ไม่ดีมากนะ สังเกตเนาะว่าตรงขอบโต๊ะมันตัดได้คมอยู่ แต่ว่า bokeh ด้านหลังมันเบลอไปพอสมควร แล้วก็ขอบด้านบนเนี่ยมันเหมือนเสียความละเอียดไปเยอะมากทั้งที่จุดโฟกัสมันเหมือนมันจับแค่ตรงนี้นะครับ ลองมาดูของ S25 Plus สิ สังเกตไหมครับว่า รายละเอียดมันจะเบลอด้านหลังได้ดีกว่า แล้วก็ ความคมเหมือนจะแอบดีกว่านิดนึงด้วย ดูอีกทีนะครับ Z Flip 7 นะครับ มันสว่างกว่านิดนึง S25 โอเคนะครับ ต่อมาภาพที่ 2 ครับ อันนี้เป็น Z Flip 7 นะครับ สังเกตดีๆนะครับว่า Z Flip 7 เนี่ย มัน เบลอรายละเอียดไปหลายจุดเลย มันไม่ได้เป็นการตั้งใจเบลอนะ ผมเข้าใจว่าเหมือนกล้องมันไม่พยายามจะโฟกัสนะครับ สังเกตว่าตัวชามสีเขียวเนี้ย ความคมของชามหายไป แล้วก็รายละเอียดของถั่วงอกของลูกชิ้นเนี่ยมันหายไปหมดเลย ส่วนหมูตุ๋นเหรอ มันดูกลายเป็นเครื่องในไปแล้วนะครับ มันดูไม่ใช่หมูตุ๋นแล้ว มันดูแบบ บอกไม่ถูก มันดูไม่น่ากินอ่ะ ผมว่ามันสีมันช้ำเลือดช้ำหนองยังไงไม่รู้มันดูไม่เท่ากัน อาจจะเกิดการที่ซอฟต์แวร์มันปรับสีอะไรใดๆนะครับ จะเห็นว่า Z Flip 7 เนี่ยภาพมัน แปลกๆ ส่วนไปดูของ S25 ขอโทษที S25 นะครับ อันนี้ S25 เนาะ สังเกตว่า ขอโทษที อันนี้ S17 ใช่ อันนี้ Z Flip 7 อันนี้ S25 S25 เนี่ยก็มันจะมี เรื่องความชัดที่ดีกว่า สังเกตว่าขอบ นะครับ มันจะคมชัดกว่า แล้วก็รายละเอียดของตัวหมูตุ๋นเนี่ย ก็ยังสีไม่เข้มเท่า S25 25 plus คือกล้องเดียวกันเนาะ ไม่ต้องมาตรงนั้น มันคือตัวเดียวกันเป๊ะนะครับ เหมือนกับ S23 23 plus มันคือตัวเดียวกันนะผมขออนุญาตเรียกว่า S25 ละกัน เพราะว่ามันไม่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวดูภาพอีกชุดหนึ่งครับ อันนี้ภาพชุดที่3นะครับ ก็ให้ดู3ตัวอย่างแล้วกันนะ อันนี้คือภาพของรุ่นไหน ลองทายสิ S25 ครับ S25 plus นะครับ คือ ผลงานของ S25 plus นะครับ ก็จะเห็นว่ารายละเอียดมันคมไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวผัก แตงกวา มะเขือเทศ รวมไปถึงตัวเมนูอาหารของเรานะครับ ขอบจานใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้คือ 12 ล้านนะ ไม่ได้ปรับอะไรใดๆนะ ออโต้ถ่ายเลยนะครับ ต่อมาเป็น Galaxy Z Flip 7 แบบออโต้ สังเกตไหมครับว่ามันเหมือนพยายามจะโฟกัสตรงผักมากกว่า และที่เหลือคือรายละเอียดมันจะไปเลยนะครับ เสียหมดเลย สังเกตไหมนะครับ และ Z Flip 7 ผมก็เลยแก้มือโดยการในภาพนี้คือภาพสุดท้ายละ ผมขอ Manual Focus โดยการกดเฉพาะจุด กดไปที่ตัวอาหาร ก็มันได้รายละเอียดที่ดีขึ้นแหละ แต่ว่าก็ จุดอื่นก็คือไปหมดเลยนะครับ มันก็ได้แค่ตรงนี้ แล้วถามว่าสีมันได้ไหม มันก็อย่างที่เป็นนะครับ อย่างที่เห็นในกล้องตรงนี้ก็ ไม่ดีมากเนาะ เพราะฉะนั้นในรอบนี้ผมมองว่า เรื่องของกล้องอะครับ มันค่อนข้างที่จะไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่ในเรื่องของผลงานของภาพถ่ายของ Z Flip 7 ในรอบนี้นะ drop กว่า Z Flip 6 มากๆเลย ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร เพราะ Z Fold 7 ผมก็ไปตามมาต่างประเทศเขาบอกว่าก็เป็นอย่างนี้เช่นกัน นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของ Z Flip 7 เนี่ยก็อันนี้ผมก็โชว์ให้ดูเห็นเป็นข้อมูลคร่าวๆกันนะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ของ Z Flip 7 เนี่ยแบตเตอรี่ผมก็เปิดกราฟให้ดูนะครับ คร่าวๆ ให้เห็นเป็นน้ำจิ้มเนาะ แต่ข้อมูลบอกกันตรงว่าอาจจะไม่ตรงเพราะว่าผมมีมือถืออยู่หลายตัวณตอนนี้นะครับ ก็ที่ผมลอง test เนี่ยก็พบว่าแบตเตอรี่มันจะลดลงเร็วในช่วงที่เราเปิด hotspot มือถือนะครับ โดยผมก็เปิด hotspot นะครับ ผ่านตัวมือถือเราเนี่ยแหละครับ เปิดตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็ปกติเนี่ยเราจะใช้ตัว band นะครับที่เป็นตัว 2.4 หรือว่า 5 ประมาณแค่นี้จะไม่ไปถึง 6 นะครับ เพราะว่ามือถือเรารับได้แค่นี้นะครับ ซึ่งโอเคแหละ พอเปิด Hotspot ปุ๊บ มันก็เกิดการร้อนในช่วง เรียกว่าท่อนบนอุ่นๆนะครับ แต่ว่ามันจับได้นะ แล้วในช่วงที่เราเปิดตัว Hotspot เนี่ย แบตเตอรี่มันจะลง ราวๆประมาณสักชั่วโมงละ 10% นะครับ แต่ว่าด้วย Summary Time About ของแบตเตอรี่เนี่ย มันก็ยังอยู่ได้อยู่ในช่วงประมาณสัก 1 วันคือ 24 ชั่วโมง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น ช่วงที่มันจับสัญญาณแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของแบตเตอรี่ตรงนี้ที่มัน drain ไปนิดหนึ่งในเรื่องของการ พยายามจะหา map บ้าง ในเรื่องของการกระจายสัญญาณบ้างนะครับ ถือว่าตรงนี้ก็ลดลงเร็วไปหน่อย แต่ว่าไม่ได้ร้อนโวยวายไม่ได้ร้อนแบบถึงขอบตรงนี้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าของ S25 Plus พอเราเอามากระจายเน็ตใน 2 ชั่วโมงเท่ากันนะครับ ปรากฏว่ามันจะมีอาการร้อน เหมือนกับ S25 เป๊ะเลย มันจะร้อนออกมาถึงขอบตรงนี้ แล้วก็ทะลุเคสเรนเก้ของเกาหลีเนี่ยทะลุออกมาเลยจนกระทั่งเรารู้สึกได้ว่ามันอุ่นๆแบบประมาณสัก 40 ต้นๆองศาครับ มันไม่ใช่ 30 กว่าแน่นอนเหมือน Z Flip7 นะครับ Z Flip7 ผมก็ใช้เคสตัวเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นความร้อนผมมองว่าของ S25 Plus อะมากกว่า S25 ก็เหมือนกันนะครับ มากกว่าชัดเจนมากๆ แต่ Z Flip7 เนี่ยร้อนน้อยกว่านะครับ แล้วก็ all about ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยตลอด 1 วันนะครับ 24 ชั่วโมงเท่ากันเลย ในช่วงการชาร์จ เต็มร้อยแล้วก็ลงถึง 15%ในระยะเวลาของการเปิดจอ 5 ชั่วโมงเหมือนกัน condition เดียวกันคือ YouTube 1 ชั่วโมง ใช้เน็ต2ชั่วโมง เล่นเกมครึ่งชั่วโมง เท่านี้เท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นโดยรวมๆนะครับ Z Flip7 กับ S25 Plus เนี่ย ผมมองว่าผมประทับใจ Galaxy Z Flip7 มากกว่าในช่วงปีนี้นะ เพราะว่า 1 คือ เขาจอใหญ่กว่า จอใหญ่กว่านะ แล้วก็แบตเตอรี่เขาน้อยกว่าของ Galaxy S25 Plus แถมแบตเตอรี่ยังเป็น 2 ก้อนคือก้อนบนกับก้อนล่างซะอีก S25 Plus เป็นก้อนเดียว 4,900 แล้วก็จอเนี่ยวัดทะแยงเล็กกว่า แต่แบตเตอรี่อ่ะอยู่ได้ 24 ชั่วโมงเท่ากัน อันนี้แบตน้อย จอโดยรวมใหญ่กว่า เนาะ อันนี้คือข้อดีของ Exynos ที่ผมเคยพูดในช่วงก่อนๆไปแล้วในช่วง S21 นะครับ พวกนี้ก็บอกเลยว่า Exynos มันมีนิสัยอย่างหนึ่งที่มันเป็นคุณงามความดีของมันก็คือ เวลาเขาร้อนอ่ะ เขาอาจจะมีการอุ่นๆ ให้เรารู้สึกค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นเหมือนเป็นการ warning เราอะถ้ามันเรายังขืนใช้ต่อไปเขาก็จะกินแบตเหมือนที่เจ้า Z Flip7 เป็นก็คือลงชั่วโมง 10%ในการแชร์เน็ตเลย หรือว่าเปิด map พวกนี้มันจะลงเร็ว แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้หรือว่าใช้น้อยใช้ทั่วๆไป ปัดไปปัดมาไถไปไถมาเปิดจอนอก เปิดดู YouTube อะไรใดๆตรงนี้นะครับ มันจะกินค่อนข้างน้อยนะ น้อยมากๆ แล้วก็มันจะคูลมันจะเย็นไปเลย แต่ว่า S25 25 Plus ในปีนี้มันออกอาการร้อนโวยวายให้เราเห็นชัดมาก ความแรงคือไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดนะ ผมต้องการ overall โดยรวมที่ดี เพราะฉะนั้นปีนี้ให้คะแนน Z Flip7 มากกว่า S25 Plus จริงๆ ส่วนในเรื่องของโจทย์การใช้งานก็ใครที่ต้องการมือถือพับ Z Flip7 คือคำตอบอยู่แล้วนะครับ มันดีขึ้นจริงๆ แต่เรื่องกล้องมัน drop นะ บอกก่อนอาจจะต้องรอซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ ส่วน Galaxy S25 Plus เนี่ย เรื่องร้อนโวยวายผมคิดว่ามันเป็นเพราะความแรงของ 8 Elite ถึงแม้ว่า S25 Plus จะมี body ใหญ่กว่า S25 ก็ตามทีนะครับ การระบายความร้อนได้ระบายได้เต็มหลอดมากกว่าก็ตามที แต่ทำไมมันร้อนโวยวายขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดปีหน้าต่อๆไปเนี่ยใช้สักปี 2 ปี มันจะไม่ร้อนลวกกว่านี้หรอ เพราะว่าความร้อนใน Galaxy S23 23 Plus ผมเคยใช้อะในปีแรกในช่วงอายุตลาดเนาะ1ปีแรกนะ ไม่มีอาการร้อนโวยวายนะ มันจะเริ่มร้อนโวยวายในช่วงปีที่ 2 ขึ้น แต่ S25 ปีนี้ One UI 7 ช่วงปลาย One UI 8 เนี่ยมันเริ่มเห็นภาพชัดเจน ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะเรื่องความร้อน อันนี้ก็เป็นโจทย์ให้นะครับสำหรับใครหลายคนที่เล็ง 2 รุ่นนี้ไว้เปรียบเทียบกันในเรื่องของการจองการกางนะครับขอโทษที่การกางที่จอมันใหญ่ขึ้นมาแล้ว ขณะที่เปิดมาแล้วเนี่ยมันพอๆกัน แต่ในเรื่องของ overall มันต่างกันนะครับ ความเร็วความแรงต้องให้ 25 plus มีกล้องซูม 3x ระยะถ่าย 1 ชั้น เช่นคุณอยู่ชั้น 3 คุณถ่ายลงชั้น 2 ที่ห้างสรรพสินค้า มันชัดแน่ แต่ถ้าเกิด Z Flip7 เนี่ยมันซูมขนาดนั้นไม่ได้เนาะก็เป็น 2 รุ่นที่มองให้เป็น choice สำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนมือถือในปีนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรกับ 25 plus กับ Z Flip7 ก็ถามเราได้เลย ขอบคุณที่รับชมมากเลย สวัสดีครับ